มากรีดกรีดกรีด
ยังยังยังหลบหน่อยได้ไหมคะพี่ฟังเล่นมากเลยอะค่ะพี่
หน่อย มาสิมากรีดกรีด
ไม่ยอมค่ะ ไม่ยอมค่ะ
สวัสดีครับ 네, 여러분 사랑합니다.
บียองชังบียองชังบียองชัง
บียองชัง บียองชัง
ตกใจหมด
ดูสิ คนอะไรไม่รู้ร้องหรอกกล้ามนี่เป็นมัดๆเลยอ่ะ
วางลงเลยนางแม็กซี่วางลงเดี๋ยวนี้เลยนะ อย่าคลั่งจนเสียงาน นี่นี่ของแกถือเลย
แหมก็คนมันปลื้มนี่
เออปลื้มเต็มไม้เต็มมือเลยนะ เมื่อไหร่จะมีนักร้องเซ็กซี่เซ็กซี่ให้ฉันบ้างโหคันมือจริงๆเลย
คันมือเหรอคันมือก็ไม่ล้างมือสิ ตอนนี้เขายิ่งรณรงค์เรื่องไข้หวัดใหญ่ สองพันเก้า อยู่รู้ไหม กินร้อน
ใช่
โห มียองชางนี่แฟนคลับเยอะเหมือนกันนะครับ
เฮ้ยติเยอะที่ไหนเนี่ย ถ้าเป็นคอนเสิร์ตของฉันนะรับรองว่าคนต้องแน่นกว่านี้แน่ เดินนี่แบบเบียดกันหลายชนไหลอะ
หน้ามาเหรอพี่
เฮ้ยเฮ้ยเสียเรื่องนะแฟนคลับตัวจริงแน่ก็ต้องมาดูฉันใช่ไหม ใช่ครับคุณโยครับ เสียงคุ้นๆ